ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ລຸງແຊມໄດ້ມາຮອດບ້ານນາແກ້ງມ້າແລ້ວ. ຕົວນີ້ມັນໄດ້ລົງມາຫານ້ຳມາເບິ່ງຮ່ອມ. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳເຫືອງ. ລຸງແຊມໄດ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄປເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍຄົນຄົງຈະເຫັນແລ້ວ. ເທື່ອນີ້ເປັນຮອບສອງແລ້ວ ມາເບິ່ງອີກຕື່ມ. ເບິ່ງຮອບສອງອີກຕື່ມພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ຳແຫ້ງ. ນ້ຳແຫ້ງຫຼາຍ. ນ້ຳແຫ້ງ ແຫ້ງ ແຫ້ງວ່າ ຫຼິ້ນສົງການແລ້ວ ຊຸປີ ພີ່ນ້ອງ ຊຸປີນ້ຳຈະ ຝົນຕົກນ້ຳຈະເປັນສີແດງ ປີນີ້ຄືຊິບໍ່ຕົກແລ້ວ. ນີ້ ຢູ່ໃສ? ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເປັນທາງໃຕ້ຂອງແມ່ນ້ຳເຫືອງ ມັນຈະລ່ອງນ້ຳໃຕ້ອັນນີ້. ນີ້ເປັນທາງໃຕ້ ຕົວນີ້ຈະເປັນທາງເໜືອ ທາງເໜືອຂອງແມ່ນ້ຳເຫືອງໄປພຸ້ນ ຂຶ້ນໄປພຸ້ນ. ຕົວນັ້ນຈະເປັນຝັ່ງໄທ ນີ້ເປັນຝັ່ງໄທ ຕົວນັ້ນຈະເປັນຝັ່ງໄທ ເປັນປ່າກວ້າງໆ ເປັນຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຝັ່ງໄທເບິດ ເປັນເຮືອນເປັນຊານ ເຂົາເປັນ ເຂົາເຮັດກັນເຈື່ອນ ເປັນລຽບໝົດແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງ ກັນເຈື່ອນ ເປັນຝັ່ງໄທ ເຮືອນຂອງຄົນໄທ. ຝັ່ງນີ້ຈະເປັນຝັ່ງລາວ. ຂອງລຸງແຊມພາພີ່ນ້ອງຂຶ້ນໄປພຸ້ນ. ໂອ້ ນ້ຳແຫ້ງຫຼາຍມື້ນີ້ນະ. ນີ້ນ້ຳແຫ້ງ ເບິ່ງມັນແຫ້ງໄປເປັນນັ້ນເດ. ນ້ຳເຫືອງ ນ້ຳຊາຍແດນ ນ້ຳຊາຍແດນໄທລາວ ເປັນຊາຍແດນໄທລາວ ເປັນອຳເພີທ່າລີ ຈັງຫວັດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳນີ້ເປັນນ້ຳຊາຍແດນຂຶ້ນຈົນຮອດພາກເໜືອຂອງຈັງຫວັດເລີຍພຸ້ນລະ ອຸດຕະລະດິດພຸ້ນລະ. ໜ້ອຍອາບນ້ຳ ໄປເບິ່ງ. ໂອ້ ນ້ຳແຫ້ງໆ ວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ເດັກນ້ອຍກຳລັງຫຼິ້ນນ້ຳ. FC ເດີຊັ້ນ.
มา มาเฮ ถ่ายรูปให้มา มาเฮ มาเฮ ถ่ายรูปให้มา มา มา มาเฮ มา หยับมา หยับมา เด็กน้อยไทเก่งมา บ่ย้านนั่นเลยพี่น้อง น้ำน่ะบ่ย้านเลย เอา หยับมา หยับมา ถ่ายรูปให้มา มาหมดทุกคน เอา อยู่หั่นแหละ อยู่หั่นแหละ เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ได้แล้ว ถ่ายคลิป ลงคลิป นำเตกี้มานำบุญยูนะ ตัวนี้บ่เป็นดอนเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นดอน ได้เกาะ เขากินเบียร์อยู่ได้เกาะ นี่จะเป็นดอนมัน แห้งๆ แห้งๆ ว่าน้ำก็ได้ มัน นี่จะเป็นดอนไปเบิด นี่แห้งไปเบิด เกือบบ่รอดบ่เหลือหยังละ แห้งๆ แห้งๆ ว่าพี่น้องเอ้ย น้ำปีนี้ ปีกายนี้ฮอด มันสงกรานต์ก็บ่แห้งปานนี้ได๋ ปีนี้มันไปเบิดแล้ว พุ้นนะ เป็นดอนคือไปฮอดเหนือพุ้นพี่น้อง ไปเบิ่งแก้ง แก้งนี้เจ้าว่าเขาจะเอิ้น เป็นแก้ง บ้านแก้งม้านี่แหละพี่น้อง อันนี้นะ แก้งตัวนี้แหละตี้แก้งม้านะ นี่ มีแต่น้ำไหลท่อนี้หนึ่ง เป็นน้ำท่อนี้หนึ่ง ผู้นั้นจะเป็นฝั่งไทยเด้อพี่น้อง เป็นฝั่งไทย ตัวนี้ป่าอือคือนี่จะเป็นฝั่งลาว นี่จะเป็นแก้ง เป็นตาลิ้น มื้อนี้เพราะว่ามันบดเด้พี่น้อง <laughs> พี่น้อง มันบดแล้วมันบ่มีอัน คนเขาบ่ลงมาลิ้นน้ำ สองมื้อ มื้อวานนี้กับมื้อนี้มันคือว่าบด เฮ็ดบ่แก้ง มันจะเป็นแก้งน่าลิ้นน่าเที่ยวเด้ แก้งม้า มันจะเป็นแก้งน้ำ ทางใต้พุ้น มันจะล่องไปใต้ ไปทางแก่นท้าวพุ้นนี่ ล่องไปใต้พุ้น อันนี้ขึ้นไปฮีก็จะไปบ้านฝั่งลาว ก็จะเป็นไปบ้านขอนตะปู บ้านใหม่ ขึ้นไปเด้อเนอะพุ้นละ เป็นบ้านเป็นบ้านไปฮอดบ่อแตนนะพี่น้อง เลาะเล่นน้ำ ขึ้นไปเถิงแฮง แฮงหลายน้ำ พาพี่น้องเลาะน้ำเบิ่ง ห่างจากอำเภอท่าลี่มาน้ำนี้ น้ำชายแดน ห่างจากจังหวัดเลยมา 51 กิโล ห่างจากจังหวัดเลยมาหาอำเภอท่าลี่ 51 กิโล ห่างจากท่าลี่มาหาน้ำตัวนี้นี่อยู่ 10 กิโล บ่ฮอดซ้ำติ 10 กิโล ก็อยู่ประมาณนี้ละ มง 10 หรือบ่ฮอดซ้ำ มันจะแม่นเขาอัดขอน อัดขอน โอ้ นี่เป็นลานไปเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เป็นลานหินลานน้ำไปเบิด เป็นลานหินไปเบิด อันนี้แหละเขาจะมาเล่นสงกรานต์นี่แหละ มันเขาจะเอาเต็นท์เอาตั่งเอาเต็นท์มากางอยู่นี่แหละมันนะ สงกรานต์ ขึ้นมาถึงที่ มันจะมีที่แห้งตื้น มันกว้างหลังตื้นมาที่นะพี่น้อง เป็นน้ำเหืองชายแดน น้ำชายแดน ระหว่างจังหวัดเลยกับเมืองแก่นท้าว ข้ามไปฝั่งนั้นก็แม่นจังหวัดเลย มาฝั่งนี้ก็แม่นเมืองแก่นท้าว แขวงไชยบุรี อันนี้จะแม่นวิถีชีวิตคนสองฝั่งเหือง ค่ำมาก็อาบน้ำ ไล่งัวลง ไล่งัวลงท่า อันนี้ก็ไล่งัวมากินน้ำนี่พี่น้องนี่ เขาเจ้าเลี้ยงงัวแล้วก็เอาไล่งัวมากินหญ้าอยู่ท่าพี้ จั่งซี้แหละพี่น้อง วิถีชีวิตคนสองฝั่งเหือง ได้ยินเสียงรถ จะมีถนนไปนี่พี่น้อง ถนนเข้าฝั่งไทยจะมีถนนปูยางลาดยางไปนี้ เขตนี้จะติดถนนใกล้ๆ หนึ่ง มื้ออื่นน่าจะมีคนมาหลิ้นท่าอยู่ เพราะว่ามัน มื้อนี้ก็เริ่มแดดมาแล้ว หลิ้นน้ำหลิ้นท่าอยู่ มีแต่เด็กน้อยมาหลิ้นน้ำ เด็กน้อยสองฝั่งเหือง พู้นกะ คันมื้อใดมันแดด เด็กน้อยทางฝั่งไทยเขาก็มาหลิ้นอยู่นี่แหละ เขาก็หลิ้นอยู่ฝั่งไผฝั่งมัน เด็กน้อยฝั่งไทยเขาก็มาหลิ้นแก่งนี่นี่ อีกตื่มหลายมื้อลุงแซมจะพาพี่น้องไปเบิ่งตาดข่า คันมันแดดดีๆ ก่อน คันฝนตกก็ยังบ่ได้ไป แดดๆ ก่อน โทรถามเขาแล้วว่าบ่มีคนหลิ้นเทื่อ มันหนาวอยู่ มันเป็นฝนสองมื้อสามมื้อแล้วมันหนาว มันยังบ่แดดดีเทื่อ เขาเจ้าไปหาหน่อมาพี้นะ อันนี้แม่นหน่อ ทางน้ำมูตินนี่โล เขาฝั่งไทยนั่นพี่น้องมานะคน แล้วเขาหาคนทางฝั่งลาวพี้แหละ ไปหาฝั่งไทยพุ้น หาหน่อหาแหน่ก็ฮอดหาได้กิน เขาก็บ่ห้ามได้หวงพี่น้อง ก็หากินนำกัน นี่ลุงแซมซื้อเอา 20 บาทสองหน่อ สองหน่อ 20 บาท ไปแกงมื้อแลงพอดี อยากกินแกงหน่ออยู่ เอาไปไปเนี่ย ลุงแซมจะให้เบิ่งกันหลายๆ พี่น้อง ตัวนี้แม่นตอนใต้ของแม่น้ำเหือง โอ้ จะหินบักจันว่าขาวจานพานพี่น้องเอ้ย มันแห้งหลายให้ นี่หน่อไม้ 20 บาท ไปแกงมื้อแลง พอดีมาพ้อเขาไปขุดหน่อไม้มา แซมซื้อเอา 20 บาท อันนี้มันตอนใต้ไหลลงไปทางใต้พุ้นนะ ไปตกใส่น้ำคลองพุ้นนะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นทางใต้ ตอนเทิงลุงแซมให้เบิ่งจะเป็นทางเหนือ เพราะว่า เป็นแก้งอยู่ทางเหนือบ่อนหนึ่ง ทางใต้บ่อนหนึ่ง น้ำเหืองนี่จะเป็นน้ำหมากหินสีดำๆ พี่น้อง ใส มื่น ลื่น โอ้ กวดแก้วลงน้ำ สิย้านเด้ แกลีโอ นี่หิน นี่จะเป็นน้ำ นี่จะเป็นน้ำหิน มันเป็นน้ำเซาๆ น้ำหินมื่นๆ พาลาดพารถเด้พี่น้อง ลมและคันย่างไปหลายนะ นี่จะเป็นแก้งตอนใต้ ตอนทำอิดนั้นมันทางเหนือ มันเป็นทางใต้ พอดีลุงแซมลองมาทางใต้มาพ้อเอาเขาหาหน่อไม้มา นี่ 20 บาทพี่น้อง หน่อไม้ 20 บาท หน่อไม้ใหญ่ ทีนี้เป็นแก้งอยู่เหิงนี้ แก้งตอนนึง แซมจีล้างหน่อไม้ก่อน ไปแกงมื้อแลงให้เอื้อยให้พี่สาวแกงมื้อแลง มันเป็นขี้สายพี่น้อง ล้างก่อน สองหน่อไปแกงตัวแห้งแล้ว แกง ล้างแล้ว นี่ล้างแล้ว จะมีปลาหลายเด้พี่น้อง น้ำเหืองนะ ปลาหลาย บ่ค้านก็หาได้กิน หาปูหาปลา เอาแหเอามองลงน้ำก็เฮาได้กิน ตัวนี้จะเป็นแก้ง แก้งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่เหิงพุ้น แก้งตัวหนึ่ง ลิ้นทั้งสองแก้งได้ ทั้งสองแก้งพี่น้อง ลิ้นแก้งนี่ก็ได้ แก้งนั่นก็ได้ แก้งเหิงก็ได้ แก้งลุ่มก็ได้ ลิ้นสองแก้งเลย ลิ้นน้ำ นี่สองแก้ง <laughs> หนาวเนอะ
หนาวเลย
โอ้ อาบจนหนาว อาบน้ำจนหนาวจนได้ดังไฟฟิง ไอ้อ้วน พอไปยังไอ้อ้วน อากันดังไฟฟิง เด็กน้อยบ้านนาแก้งม้า สองฝั่งเหือง นี่กะมาฮอดนี่ไป ขอลุงแซมไปขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พาเลาะไปพุ้นแล้วก็มาเหนือพี้ ขออนุญาตจบคลิปแต่เท่านี้ก่อน พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่มื้ออื่น ต่อกันใหม่ ลุงแซมจะขึ้นไปนี่ ขึ้นไปหางหอมนี่ เอา พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่พี่น้อง คลิปนี้ลุงแซมขอกล่าวคำว่าสบายดี